ไอ้ยิน กูว่าจะขอยืมเงินมึงสักห้าหมื่นได้ไหมเพื่อนรัก
ห้าหมื่น กูโอนไปให้มึงสองพันก่อนนะมึงเอาไปใช้ก่อนไม่ต้องคืนกูก็ได้
มึงน่าจะฟังอะไรผิดแล้วแหละ คือกูบอกว่ากูขอยืมห้าหมื่นไม่ใช่สองพันเว้ย
นี่บอสมึงฟังกูนะเพื่อน ถ้าวันนี้มึงเดินมาหากูแล้วบอกว่าชอบเมียกูเนี่ยกูยังพอคุยกับมึงได้นะแต่ถ้ามึงมาขอยืมเงินกูแบบเนี้ย กูว่ามันคุยยากไปว่ะ
แล้วมึงโอนให้กูทำไมสองพันเนี่ย ฮะ
ขมคอ มึงพอเลยกูว่ามึงอะไปแปรงฟันก่อนดีกว่านะ มึงเอานี่ไปใช้ Hiherb Day and Night Care ยาสีฟันสมุนไพรทางเลือกใหม่ของคนรักสุขภาพให้คุณมั่นใจในการดูแลช่องปากตลอดวันและป้องกันตลอดคืนหมดกังวลกับปัญหาในช่องปากด้วยสมุนไพรธรรมชาติจากญี่ปุ่นและสวิตเซอร์แลนด์ลดปัญหาในช่องปากได้อย่างลงตัวมีฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุลมหายใจหอมสดชื่นใช้แล้วไม่แสบปากเพราะสมุนไพรดีไม่จำเป็นต้องแรง
หอมสดชื่นจริงเหรอเพื่อน ว่าแต่ไอ้เงินสองพันเนี่ย โอนให้กูทำไมนะกูยังไม่เข้าใจ
เงินสองพันเนี่ย กูให้มึงเลยไม่ต้องคืนกูเพราะถ้ากูไม่ให้มึงยืมเนี่ย กูก็อาจจะเสียแค่เพื่อน แต่ถ้ากูให้มึงยืม กูอาจจะต้องเสียทั้งเงินแล้วก็เพื่อน วันที่มึงมายืมกูอ่ะ กูกลายเป็นเพื่อนรักของมึง แต่วันที่กูไปทวงมึงเนี่ย กูอาจจะกลายเป็นศัตรูก็ได้นะเพื่อน มึงฟังกูนะบอส เพื่อนกันไม่ยืมเงินกันดีที่สุด
งั้นกูขอไลน์เมียมึงได้ปะ
ฮะ
ก็มึงบอกเองว่าเรื่องนี้คุยกันได้ไง
ออกไป
นะขอไลน์เมียมึงหน่อยไอ้เงินสองพันที่มึงโอนมาเดี๋ยวกูไปเลี้ยงข้าวเมียมึงเลย
ออกไป
โอ้ยเพื่อนใจเย็นอยากกินอะไรบอกเดี๋ยวซื้อมาให้ซื้อมาฝากขอไลน์เมียมึงหน่อยนิดเดียว
กูบอกให้มึงออกไปไป
ครับ